สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมแบมจาก Kaiju Kingdom นะครับ วันนี้จะพาไปดูงาน premiere รอบสื่อของ Godzilla vs Kong รอบแรกในประเทศไทยของวันที่ 24 มีนาคมนะครับผมนี่จะพามาดูงานที่ Emquatier งานของพี่ปื้ม vrzo กันนะครับผมแล้วก็ไปดูที่งานมีตติ้งของ Kaiju Kingdom แล้วก็ Hero Talk ที่ Embassy ทั้ง 2 งานในคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันก่อนดีกว่า ไปเลย สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับบูธของ Carla Studio
ใช่แล้ว
พี่ตาต้าผู้มีความเชี่ยวชาญทางด้าน
ว่า สัตว์ประหลาดทำสี
สัตว์ประหลาด นี่ทำสี
พร้อมเปิดตัวของเล่นใหม่วันนี้เป็นพร็อพขวานคอง
โอ้โห เนี่ยงานเนี้ยผมแบบชอบมากเลย คือ
ฉันไม่ลงรูปก่อนไม่เลยฉันเซอร์ไพรส์มากไง
อันนี้พี่ต้านี่คือแบบมีกระบวนการทำอะไรยังไงบ้างครับใช่อันนี้
อันนี้ใช่ไหมอ่ะเราก่อนต้าจะไปซื้อStormbreaker ของทอที่เป็นงานจีนที่เป็นโฟมอะค่ะ มาเพราะทรงมันคล้ายกันเราก็มาขัดแต่งเหลาออกปั้นเพิ่มตรงนี้ แล้วก็ปั้นคีบหล่อเรซิน หล่อเรซินโดยน้องๆทีมของต้าตรงนี้
อืมครับ
เราก็ใช้หนังจระเข้เทียมพันใส่ไฟ
ใช้เวลาทำกี่วันครับ
เอาจริง ๆ มันประมาณ 3-4 วันครับเพราะมันจะมีขั้นตอนเรื่องการรอเรซินรออะไรอย่างเงี้ยมันเลยใช้เวลานาน จริงๆก็ตอนแรกจะทำหรือไม่ทำเดี๋ยวทำมาดีกว่าเผื่อจะให้คนในงานถือเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วก็มีไฟด้วยนะครับ
มีไฟเปลี่ยนไฟได้ด้วยเปิดเปิดปิดปิดได้เนี่ยเห็นไหมมีไฟ
มีไฟ เนี่ย มีไฟแบบเปิดได้ เท่มากเลยอ่ะ
เท่มากคนแค่คือ
ชิ้นเดียวบนโลก
ชิ้นที่สองชิ้นแรกเป็นฝรั่งทำแต่ฝรั่งเขาทำเหมือนกับเขาเป็นปริ้น
อ๋อ
3D ออกมา ของต้าเป็น
อืม
custom
ครับผม
งานถนัดของเรา
น่าจะเป็นแบบงานไฮไลท์ของพี่ต้าวันนี้เลย
ใช่พี่ปื้มเขาถือเล่นตลอดงานเลยเมื่อกี้เนี่ยแกก็เอาไปถือล่อนล่อนอยู่เมื่อกี้ฉันเห็น
<laughs> ที่งานอย่างอื่นนอกจากขวานของคองแล้วเนี่ย
มี
มีอะไรบ้างครับพาทัวร์หน่อย
นี่เลยเต็มโต๊ะเลย
อืม
อันดับแรกจะเป็นงานของต้าเองกับศิลปิน 2-3 ท่าน จะเป็นงานของเบนอินไซด์ฉันว่าแกรู้จักอยู่แล้ว
ครับผม
เราก็จะมีของต้าเองที่เป็น
ของพี่เบนนะฮะ
product ที่ต้าปริ้นเรซินออกมาปริ้นออกมา อันนี้จะเป็นของค่ายBeast Lab Collectible
อ๋อ นี่ผมเคยเห็น
เป็นค่ายน้องใหม่ใช่
เนี่ย
งานดีมากฉันบอกเลย แล้วก็จะมีของเบนที่เป็นงานปั้นมือ อันนั้นจะเป็นปั้น 3D แล้วก็จะเป็นปั้น 3D ที่เป็นงานพวกมูโต้อะไรอย่างเงี้ยแล้วอันนี้จะเป็นของลูกสาวลูกศิษย์น้องแมน MPS Studio เนาะแล้วก็จะมีของน้องอาร์มที่เป็นหัวกิโดล่า
อืมครับผม อ่า นะ หัวกิโดล่า
เป็นการทำสีหัวกิโดล่าใหญ่ใหญ่จริง
ใหญ่มาก
ฉันแบบตอนแรกฉันแบบแต่แล้วไม่เคยทำสิ่งที่ใหญ่ขนาดเนี้ย
ผมเห็นมีก็อดซิลล่า 98
ซิล่า ใช่ซิล่าเนาะที่เขาเรียกว่าซิล่าใช่ไหม
ด้วย ใช่ใช่
เป็นของพี่ตั้มในโมเดลิซึม
ถือว่าแบบจัดเต็มนะบูธพี่ต้า
จัดเต็มเหมือนกัน
ส่วนใหญ่เป็นผลงานที่แบบทำเองกับมือ
เป็นงาน custom ทำสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ
เป็นงานฝีมือคนไทยทั้งโต๊ะทั้งโต๊ะเลยเป็นคนไทยหมดเลย มีแค่มอนสเตอร์อาร์ที่เป็นงานค่ายแค่นั้นตัวเดียวที่เหลือไม่มีเลย คนไทยหมด
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ต้ามากนะครับผม
ยินดีจ้า
ได้เลยนะครับ
ตอนนี้ต้าทำเพจอยู่ทั้งหมด 2 อันอันแรกก็คือ
ครับผม
Carla Studio ที่ทำสีเกี่ยวกับงานโมเดลของเล่น ทำสี custom ซ่อมงานอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีอันใหม่เป็นเพจเกี่ยวกับการรีวิวของ เป็นชื่อเพจว่าทอยกระเทย TOY เว้นวรรค KA แล้วก็เว้นวรรค TOEY เป็นเพจที่กระเทยกับน้องอีกคนหนึ่งน้องมิกกี้กระเทยก็ไปหารีวิวสัตว์ประหลาดสายสัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มี YouTube Channel ชื่อเดียวกันเลยค่ะ
ทอยกระเทยนะครับผมไปติดตามกันได้
ทอยกระเทยมี2 เพจตรงนี้แล้วก็ของ Ben Insight แล้วก็ของ MPS Studio ที่มาร่วมบูธกับตาด้วยวันนี้
เนาะครับผมนี่ก็ขอบคุณพี่ต้ามากนะครับผมนะครับ
ขอบคุณน้องแบมมากๆเช่นกันค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ก็ย้ายสถานที่นะครับผมมาที่เซ็นทรัลเอ็มบาสซีนะครับผมสถานที่เราจัด G Thailand Meeting ครั้งที่ 3 กันแล้วนะครับผมอยู่กับพี่เบียร์แล้วก็พี่โจ๊ก Hero Talk นะครับ
สวัสดีครับ
มาสัมภาษณ์พี่โจ๊กนะครับผมงานครั้งนี้คาดหวังอะไรบ้างไหมครับ
ผม คาดหวังให้คนที่เป็นแฟน Godzilla นะฮะได้มาเจอกันอีกครั้งที่งานนี้ครับ หลังจากที่เราจัด First Attack Second Impact ไปแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 Third Strike นะที่ผมกับพี่เบียร์นะครับ แล้วก็น้องแบมร่วมกันจัดขึ้นมา ความคาดหวังของผมเนี่ย ก็คืออยากให้แฟนๆที่รักใน Godzilla ได้มารับชมแล้วก็เป็นหับมาดูด้วยกัน ผมว่าน่าจะสนุก
พี่เบียร์งานครั้งนี้รู้สึกไงบ้างครับก็อดคองแบบมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วหรือเปล่า
มันไม่อาจนะ
เออ
<laughs> มันไม่อาจนะ
ก็สำหรับพี่ก็รู้สึกว่ามันก็เหมือน ในทุกๆครั้งก็คือแต่ละครั้งก็จะมีความพิเศษอยู่ในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ในแต่ละครั้งมันก็จะมีแบบไฮไลท์มีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกอยากดูมันอย่างเงี้ยแตกต่างกันไปแล้วก็ครั้งเนี้ยมันก็จะมีแบบความพิเศษในแบบของมันอันนี้ก็เป็นก็อดคอง2ตัวละครที่จริงๆแล้ว เราก็รักมันหมดนะไม่ได้มีแบบว่า ใครเกลียดใครหรอกมั้ง
สวัสดีครับตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่นนท์จากเพจ SH Monster Art Thailand นะครับผม
ครับผม
ตัวพ่อของการเก็บสะสมงานฟิกเกอร์ SH Monster Art
ขนาด 6 นิ้ว
<laughs> นะครับมีอะไรบ้างนะครับผมงานที่เอามาโชว์วันนี้
วันนี้ก็มีหลักๆ2ชุดใหญ่ก็คือชุดแรกเป็นไดโอรามา
ครับผม
ก็จะเป็นฉากที่เขาโปรโมทก็คือเป็นฉากก็อดซิลล่ากับคองตีกันบนเรือบรรทุกเครื่องบิน
ครับผม
ก็เลยมาโชว์ก็จะมีเป็นของน้องแมน MPS เขาจะเป็นคนทำสีกับทำไฟตัวนี้ครับแล้วก็เป็นคองเป็นของคุณตั้ม
ครับผม
ค่ายโมเดลริม
อ๋อที่เขาจะปั้นคองขึ้นมาเอง
ใช่ใช่เขาจะเป็นงาน handmade ของคนไทยแล้วก็จะเป็นเซตใหญ่เซตใหญ่มันก็จะผสมกันเอาจากมูโต้ก่อนเนาะมูโต้จะเป็นมูโต้สองตัวนี้ก็จะเป็นงานของน้องตาต้าคาราสตูดิโอ
ครับ ครับ พี่ตาที่ทางฝั่ง Emquatier ที่เราเพิ่งไปดูกันเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
นอกนั้นก็จะเป็น SF Monster Art เกือบทั้งหมด
ที่เหลือก็จะเป็น SS Monster Art
ใช่เกือบทั้งหมดแล้วก็จะมีเมกาคองของน้องแบม
ของผมเอง
ใช่เอามาตั้งโชว์ด้วยก็คือทั้งหมดที่เอามาโชว์วันนี้
อันนี้เป็นงานของอะไรครับผมก็อดซิลล่ายักษ์ตัวนี้
นี้ Gigantic X Plus Gigantic ของน้องต้น
เบิ่มเบิ่ม
เอามาให้เห็นกันชัดๆเลย ฝั่งนู้น
นะฮะ
นี่ก็ X Plus เหมือนกัน แต่เป็นใช้ไซส์ 30 เซนของคุณเบียร์
เป็น X Plus Godzilla 2014
ใช่ใช่
นะฮะผมตัวนี้คองเป็นของอะไรครับ
X Plus เหมือนกัน
X Plus อ๋อผมนึกว่าค่ายอื่น
อันนี้ของคอง
Skull Island
ใช่ถือว่างานอบอุ่นวันนี้ครับ
ครับผม
เล็กๆ
คนก็มาเยอะ
ใช่
เล็ก สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะไป
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ผู้ร่วมงาน
ว่าเขาเชียร์อะไรกันนะคองหรือก็อดซิลล่านะครับ
มา มาครับผมไปดูบรรยากาศในงานกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับทางนี้
อันนี้
ตอนนี้พบปะประชาชน
พบปะประชาชนนะฮะคุณคือใครครับ
ผมแฟนกับเมล่า
ไม่สัมภาษณ์ครับ วันนี้คุณเชียร์ทีมไหนครับ
โอ้เชียร์ก็ทีมก๊อตแล้วกันครับ
เสมอต้นเสมอปลายครับผม
มันเหมือน
เพจก็อดซิลล่า
หน้าที่เหมือนกันนะจนไม่อยากทำเหมือนกันนะ
ท้อแทนเลยนะ
เดี๋ยวลูกหมูเชียร์ทีมไหน
มอท่าไม่มาเนาะ
มอท่าไม่มาเรื่องนี้
ขอเป็น The Watcher แล้วกันค่ะ
เดี๋ยว
เฝ้ามองได้ไหม
มาเวลอีกแล้ว
เชียร์ลิงแล้วกันค่ะลิงหนึ่ง
คองหนึ่งคองมาอีกหนึ่งนะครับผมหนึ่งแต้มพี่เบนครับผมเบนอินไซต์
ผมเชียร์ โทษ ผมทีมคองครับ เพราะว่าจับมือ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าผมชอบขวาน
เห็นอะไรวะเหตุผลของคุณจริงๆใช่ไหมเนี่ย
พูดเล่นนะครับผมว่าคองมันผมรู้สึกผมอยากจะเชียร์คองว่าแบบคองจะทำยังไงผมจะสู้กับ
สู้กับไอ้ตัวที่มันเก่งขนาดนี้ได้
ใช่ เรารู้อยู่แล้วก็อดซิลล่ามันเจ๋งแค่ไหนแต่เราต้องเชียร์คองดิ
มันคุณเป็นน้องผมฮะ
มันกว่านะ
วันนี้เชียร์ตัวไหนครับ
ก็อดซิลล่า
เชียร์ก็อดซิลล่าทำไมถึงเลือกก็อดซิลล่าครับ
เพราะว่าชอบปกติชอบก็อดซิลล่าอยู่แล้วก็เลยเชียร์ก็อดซิลล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ทีมใครกันครับระหว่างก็อดซิลล่ากับทีมคอง
อ๋อผมทีมก็อดครับ
ก็อดซิลล่าอีกหนึ่งนะครับผม
แล้วพี่ผู้หญิง
เขาเชียร์ก็แล้วก็เลยอยู่คิงคอง
คุยกันเอง
มีความ conflict นะ
ตอนนี้ก็ทำให้สนุกขึ้น
เชียร์สนุกขึ้นนะครับผมนี้เชียร์ทีมใครเหรอครับ
กาเมล่าครับ
เฮ้ยสวย
มา
กาเมียมีกาเมล่าแล้วอีกคนหนึ่ง
เอาจริงๆเอาในหนังเชียร์ทีมใครครับ
ก็อดครับ
ก็อดซิลล่านะครับผมทำไมถึงเชียร์ก็อดซิลล่าครับ
เอาเราเป็น big fan นะครับผม
อยู่ทีมก็อดซิลล่าหรือว่าทีมคองครับ
คองค่ะ
ทีมคอง
นี่
มีผมมีเพื่อนแล้วทำไมถึงเลือกคองเหรอครับ
เพราะเหมือนกับว่าเหมือนสปีชีส์มันใกล้เคียงกับเราอะไรแบบนี้
ไงครับ
มีความฉลาด
แน่นอน สุดยอด primate
ก็อดซิลล่าครับ
ก็อดซิลล่าทำไมถึงเลือกก็อดซิลล่าเหรอครับ
เพราะว่าเป็นผู้ควบคุมสมดุลของโลก
ขอบคุณมากนะครับผม
มาด้วยกันใช่ไหมครับ ตีกัน แบบก็อดคอง
เพิ่มความสนุกในการดูด้วยกันแบบ
อรรถรส
เออ
สวัสดีครับเชียร์ก็อด
เชียร์ก็อดซิลล่า
ทำไมถึงเลือกก็อดซิลล่าครับ
ผูกพันกันมาตั้งแต่
เฮ้ยมีของมาโชว์ด้วย
โชว์โอ้ยหนังสือ
พี่เบียร์ครับพี่เบียร์ครับ
The Legend of King นะฮะ
ชูเลยครับ
หนังสือมา นี่คนเขียนปลื้ม
ขอลายเซ็นได้ไหมครับ
ทางด้านนี้ครับใส่เสื้อ Kaiju Kingdom ด้วยนะฮะ เชียร์อยู่ทีมก็อดซิลล่าทีมคองครับ
เชียร์ทีมก็อดซิลล่าครับ
เพราะว่าอะไรครับ
ผมว่ายังไงถึงผู้กำกับเขาจะเป็นคนหลงรักคองหรืออะไรแค่ไหน ถึงจะอวยคองอ่ะ แต่ผมว่ามันต้องมีจุด peak หรือจุดพลิกผันอ่ะ เอาง่ายๆ เพราะว่าก็อดซิลล่าระดับพลังระดับ ability มันก็สูง
ก็อย่างที่รู้กันผมทีมก๊อตมาตลอดผูกพันมาตั้งแต่เด็กและนี่ครับผมที่จริงผมมีเล่มนี้แล้ว แต่ผมมีมากกว่านั้น
มีเล่มไบโอสโคปเล่มนี้หายากแล้วครับผมตอนนี้อยู่กับแอดมินเพจ Archaeologeek นะครับผม
สวัสดีครับ
พี่ต้นวันนี้อยู่ทีมใครนะครับผมก็อดซิลล่าหรือทีม
ก็อดอยู่แล้ว
ทำไม
ก็เพื่อนเราอ่ะ
เฮ้ย แล้วคอง
คำตอบ
เพื่อนพี่เหรอ
ไม่ค่อย
ไม่สนิท
ไม่สนิทด้วย
ไม่ค่อยรู้จัก
ไม่รู้จักแบบเรียนอยู่ห้องเดียวกันแต่แบบ
ใช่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 
ก็อดซิลล่าสนิทกว่า
ใช่เพื่อนสนิทเลย
ชอบคำตอบอย่างนี้วะ
เด็กๆก็คือให้ก๊อตเตะบอลกันเพื่อนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แน่นอนก๊อตอยู่แล้ว
แล้วคาดหวังอะไรกับหนังที่เราจะได้ดูกันวันนี้ไหมครับ
อยากเห็นเพื่อนทำอะไรเท่ๆให้เราดู
ทีมเพื่อนทีมเพื่อนแฮชแท็ก
เพื่อน
ขอบคุณมากนะครับพี่ต้นนี่ครับ
ลุ้นผลในโรงพี่ก็เรารู้ผลกันแล้ว ว่าคนที่มางาน Third Strike ของเราเนี่ยเขาชื่นชอบตัวละครไหนมากกว่ากัน
ส่วนใหญ่ก็
แน่นอน
ไม่เกินความคาดหมาย
ก็อดซิลล่านะครับ
มากกว่า
แต่ว่าไม่ใช่หมายถึงว่าคองไม่มีเลยนะ คือคองก็มี
ก็มีอยู่บ้างนะครับ
ถ้าคุณได้ดูคลิปเนี่ยน่าจะได้ดู
หลังจากที่หนังฉายไปแล้วสักประมาณสัปดาห์หนึ่ง
คุณก็จะรู้ว่าแบบใครเนี่ยเป็นผู้ชนะยังไงก็ไปเจอกันในโรงภาพยนตร์นะฮะ
เอาละครับผมตอนนี้เราก็รับชม Godzilla ปะทะคองกันจบเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาถามความรู้สึกหลังดูของทีม Hero Talk ผู้จัดงานนี้กันดีกว่านะครับผมถามจาก คนที่ cool ที่สุดพี่โจ๊กโจ๊กเกอร์ Hero Talk นะครับ
สำหรับผมว่า มันโคตรมัน
หนังดูออกบันเทิงเลย
มันหนังสนุกแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นหนังรถทัวร์ที่เราคุยกันอะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่มันมีความแบบมีความบล็อกบัสเตอร์สูงระดับหนึ่งแล้วก็อะไรที่เราอยากเห็นว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวคองก็อตตีกันใครชนะหรืออะไรเงี้ยโอเคคุณจะได้เห็นเรื่องนี้นะฮะแล้วก็มันไม่มีเรื่องดราม่าอะไรให้มันแบบ รำคาญใจอ่ะ แต่แบบอันนี้คือซัดตุ้มตุ้มตุ้มเลย
ใครอยากเข้าไปดูหนังแบบก็อตสู้กับคอง
ก็คือเด็กก็อต vs คองมันคือตามนั้นจริงๆ <laughs> ดูเดือดนะคุณไปเล่นอยู่ในเรื่องด้วยนะ
ได้
จอร์จ
เดี๋ยวเขารู้หมดเดี๋ยวเขารู้หมดองค์รวมแล้วกันก็คือว่าโดยรวมผมชอบมากกว่าภาค King of Monster แล้วกัน
คุณลบหลู่กิโดล่าผมนะ
เอ้ยไม่พูดถึงตัวร้ายดิไม่ได้พูดถึงตัวร้ายแต่พูดถึงองค์รวมแบบการต่อสู้ CG อะไรเนี่ยคือแบบมันดีกว่า King of Monster ระดับหนึ่งแต่ ถ้าพูดถึงเรื่อง part ของมนุษย์อย่างที่เมืองนอกเขาพูดแหละคือ part มนุษย์มันแบบมันไม่โอเคระดับหนึ่ง
แห้งแล้งนะ
ใช่ใช่แต่คือเข้าใจได้ว่าทำไมเขาถึง part มนุษย์ แต่ว่ามาเสริม part ของ monster เอง ซึ่งทำให้แบบรู้สึกว่าฉากสู้แม่งแบบโคตรดีโคตรมันแบบสุดมากอ่ะคือแบบองค์รวมแม่งดีมากๆเลยประมาณนี้ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
มาทางฝั่งนี้
ก็อย่างที่เขาบอกกัน <laughs> ก็คือ
พูดไปหมดแล้ว
เราอย่าไปแบบหวังฉากมนุษย์มากอ่ะเพราะว่าหลักๆ ส่วนใหญ่ที่มาดูกันก็คงอยากจะมาดูแบบซีนต่อสู้ของแบบสัตว์ประหลาดยักษ์สองตัวที่แบบรอคอยมานานนะที่จะมาเจอกัน ซึ่งถ้าใครคาดหวังเรื่องแบบฉากแอคชั่นเนี่ยมันแน่นอนนะแล้วก็ความสวยงามของ CG ที่เราเห็นคือแบบยิ่งเทคโนโลยีมันพัฒนาไปไกลอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นตัวของ Godzilla ตัวของคองในรูปแบบที่แบบสวยงามมากขึ้นนะ
คือแบบขนคองนี่แบบเนียนมากเลยเกล็ดก็อดซิลล่าอะไรเงี้ย CG
ใช่ถูกใจแน่นอนนะสำหรับแบบแฟนก็อดซิลล่าและแฟนคองครับ
ก็เขาพูดกันไปหมดแล้วอะก็ผมว่าสรุปสั้นๆแล้วกัน ก็คือถ้าจะดูสัตว์ประหลาดตีกันอะคือคุณสะใจแน่นอน part คนก็ช่างมันแค่นั้นแหละ จบง่ายๆแค่นี้
ครับผมก็ขอบคุณทีม Hero Talk มากเลยนะครับผมที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ไว้เจอกันใหม่อาจจะงานช่วง ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็มาทีมของเรียกว่าทีมอะไรดี
คองก็ได้นะ
ทีมที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันJapan Kaiju Trip ใครไปดูคลิปเที่ยวญี่ปุ่นของช่อง Kaiju Kingdom น่าจะจำทุกท่านได้ <laughs> ยกเว้นพี่หมูนะ ไม่ได้ไป ทีมมอทรา เป็นไงบ้างครับพี่ต้นก่อนดูบอกว่าทีมก็อดซิลล่าเนี่ยทำไมตอนดูหลังดูนี่ถือคองเลย
ก็จริงๆมันดีนะสำหรับหนังคองตอนนี้ ซึ่งทำให้เราแบบตอนแรกที่เราแบบรู้สึกเฉยๆกับคองแล้วพอดูแล้วแบบรู้สึก เขาสร้างโลกของคองขึ้นมาได้น่าสนใจ
คองมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
มาพี่เบนล่ะครับ
มันก็อย่างที่พี่ต้นบอกเนาะคือมันดูมีที่มาที่ไปมากขึ้นแล้วมันทำให้สนับสนุนให้เหมือนแบบว่ามันเป็นประวัติศาสตร์อันยาวนานเนาะที่แบบว่ามีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเอาง่ายๆคือถ้าพูดถึงหนังเลยนะรู้สึกว่าภาพสวยมากอะแล้วก็แบบดึงคนดูแบบภาพอะดึงคนดูได้ดีมากแล้วบอกเลยแอคชั่นแม่งโคตรมันเลย ลืมไปเลยเนื้อเรื่องคนลืมไปเลย ช่างมันเรื่องคน
ใจเย็น
โคตรมันเลย
ใครมากใครมากเชียร์ให้ไปดูว่า
เอาหมูว่าไง
เรามองว่ามันสมเหตุสมผลขึ้นเว้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะเรารู้สึกว่าภาคเนี้ยมนุษย์อ่ะเขาเรียกว่ามนุษย์สนับสนุนเนื้อเรื่องของ monster มากขึ้น
ใช่ใช่
แทนที่ภาคที่แล้วอ่ะต้องขอภาคพินนิดนึงก็คือภาคที่แล้วมันดู สัตว์ประหลาดมันดูกลายเป็น background ของมนุษย์อะทั้งที่มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้น
กลายเป็นมนุษย์เด่นกว่าใน King of Monster
มันควรจะเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยมนุษย์สนับสนุนบทของสัตว์ประหลาดหนุนขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเออเนี่ยมันคือหนังสัตว์ประหลาดเว้ยมันต้องให้อยู่แบบนี้ตัวเด่น
ถูกต้อง
แล้วเราชอบตรงที่ว่าเขาปูให้คองอะยิ่งใหญ่อะต้องไปดูเองว่าแบบ epic ยังไง
ใช่
ส่วนตัวก็ชอบความสัมพันธ์ของเด็กกับคองมันลึกซึ้งดี
น่าจะเป็น
ตอนนั้นเกือบน้ำตาไหล
โอ้เกือบน้ำตาไหลด้วยน่าจะเป็นส่วนที่ดีสุดในหนังนะ
แต่บทของคนอื่นก็ช่างมันเถอะ
พูดอย่างนี้
ถ้ามันขยี้กว่านี้มันจะดี
ก็อย่าเล่นกับก็อดซิลล่าเวลาโดนเอาจริงขึ้นมาไปไม่ถูกเหมือนกัน
ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับผมทีมญี่ปุ่นก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมนะครับครับครับผมมาถามความรู้สึกหลังดูของพี่นนท์กับพี่เบียร์กันดีกว่านะครับผม
ก็รู้สึกเนื้อเรื่องมันเดินเร็วไปแล้วก็ <laughs> ว่า
ฉึบฉับเลยนะ
เหตุการณ์บางเหตุการณ์อ่ะมันดูแปลกๆอ่ะแบบ มันดูเกินเบอร์โอเวอร์ไปนิดนึงแต่ฉากแอคชั่นอะไรโอเค
ฉากต่อสู้กันนี่มัน
ใส่กันเต็มส่วนไอ้บทตัวละครก็ โยนทิ้งอ่ะ
เฉยๆอยู่นะ
ใช่ใช่
พี่เบียร์เอาแบบสั้นๆเลยก็ได้ครับ
แอบตกใจที่หนังมันก็มีมุกเก่าๆแบบที่เราเคยดูมา อาจจะเรียกว่ารวมรีมิก
มุก
หลายๆอย่าง
90 80
แต่คิดว่าถ้านั่นไม่ใช่เหตุผลที่มาดูเรื่องนี้ก็หมายถึงมาดูการปะทะกันก็ได้อยู่เพราะว่าอย่างที่คุณนนท์บอกก็คือฉากแอคชั่นก็ดูสนุกมุมกล้อง ดีเจ๋งเลยแหละแบบมีการแบบ
มีมุมกล้องแปลกๆใหม่ๆ
ใช่ใช่แล้วเราก็จะรู้สึกเป็นเหมือนแบบก็อดซิลล่านี่เป็นเหมือนเครื่องจักรสังหาร แล้วก็คองนี่ก็ดูน่าเอาใจช่วยจริงๆแล้วก็ไม่น่าเชื่อแบบพี่รู้สึกชอบคองในภาคนี้มากเลย
ทั้งนั้นที่พี่เป็นแฟนก็อตนะ
ใช่ใช่มันรู้สึก
มีมิติดี มันดูมีมิติเหมือน
ต่างจากตัวละครมนุษย์
เหมือนแบบจังหวะนึงเราจะรู้สึกว่าหนังไม่จำเป็นต้องตัดไปที่คนก็ได้เลยคืออยู่ที่คองอย่างเดียวก็น่าจะได้แล้ว
สัตว์ประหลาดเพียวๆเลยก็ยังได้
ใช่ใช่คือเขา express การแสดงออกมันได้ชัดขนาดนั้นแล้ว
นี่คือความเห็นของพี่เบียร์กับพี่นนท์นะครับขอบคุณมากนะครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอยู่กับพี่เอิร์ธธานุดัน
ครับผม
นะครับผมเป็นไงบ้างครับไม่ได้คุยสัมภาษณ์ก่อนเริ่มหนังเริ่มแล้วอยู่ทีมไหนครับเนี่ย
จริงๆก็คืออยู่ก็อดซิลล่าอยู่แล้วแต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะผม ไม่คือเฉยๆกับ Godzilla ของ Legendary อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็พอได้มาดูเรื่องนี้คือเฉยๆกับ Godzilla ของ Legendary ด้วยแล้วก็เฉยๆกับคองด้วย มันต้องคือเฉยๆหมดเลย
แบบ double
ใช่ใช่แต่ว่าพอมาดูเนี้ยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันแบบมันสมใจเราหมดเลยอ่ะกลายเป็นว่าเราก็ชอบคองไปด้วยทั้งที่คือเหมือนกับว่ามันลงล็อกอย่างที่มันควรจะเป็นแล้วมันก็กลายเป็นว่ามันก็ตรงกับอะไรที่เราชอบพอดีก็เลยแบบโอ้ double ชอบ
double ชอบ
ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ว่าก็ชอบโอเคมันมาก
จุใจมาก
ชอบมากชอบชอบคือจริงๆไอ้สองเรื่องก่อนหน้านี้คือเฉยมากเฉยมากแต่พอมาเรื่องนี้แล้วแบบเฮ้ยโห
ซัดกันตูมตามเนอะ
จริง คือสุดยอดมากคือรู้สึกว่าคือภาคแรกแม่งแบบกลายเป็นแบบเชื่องช้าไปเลยอ่ะ
อันนี้ภาคนี้เดินเรื่องแบบฉับชุบฉับชุบฉับแบบเร็วนะ
สะใจมากครับผมบอกเลยปลื้มปลื้มมากปลื้มมาก
ก่อนจะจากกันไปฮะพี่เอิร์ธเป็นนักพากย์นะฮะ
ครับผม มาแล้วสินะ มาแล้วสินะ
ขอเสียงบาคุโกอยู่ตอนอยู่ทีมก็อดซิลล่านะ3 2 1
ก็อดซิลล่า
ขอบคุณมากครับ
ก่อนอย่าเสียงดังว่า
ก่อนจะจากกันไปครับผมมีของขวัญมอบให้
ครับผม
พี่เอิร์ธ
ขอบคุณครับนัดกัน
เป็นเดือน
จะรับตั้งนานไม่เจอกันสักทีนะฮะ
มาเจอกันในงานนี้ฮะ
ขอบคุณมากขอบคุณน้องแบมมาก
คลี่เลยฮะผมมามันก็คือ My Hero Academia
โอ้โห
จากงาน Exhibition ตรงนี้ครบทุกตัวนะครับผม
ขอบคุณมากครับ
นี่ครับนี่
สวยมากสวยมาก
คุณนะนี่คุณบาคุโก
สวยมากสวยมากขอบคุณน้องแบมมาก
ครับผม
วันนี้ได้ดูทั้งหนังได้ทั้งของกลับบ้านนะ ดีจริงๆ
ขอบคุณพี่เอิร์ธมากๆครับผมนะครับ
ขอบคุณมากครับแล้วก็เห็นบอกเรื่องหน้าจะมีอะไรนะชินอุลตร้าแมนใช่ไหม
อาจจะ
ใช่
ครับผม
โอเคโอเคไปตัดออก
ใส่อยู่ดีครับ Godzilla vs Kong นี่คือความเห็นของทุกท่านที่รับชมกันในรอบ premiere วันนี้นะครับผม ก็อย่าลืมไปชม Godzilla vs Kong ที่โรงภาพยนตร์วันนี้ทั่วประเทศนะครับอ่ะปิดกันไปด้วยคองวันนี้ ไปก่อนนะครับผมวันนี้ บาย
At a Clippers game on the court side. Watch a nigga shoot like a 4-5. They mad at me too, I got more fire. Why these bitches see you go home right? Go home right. She and Tamara in my bed, I'm a smart guy. I ain't fucking with you niggas like a part-time.